ดาบมัน
เต็มถาด
เมื่ออีกบ่
หือ
เมื่ออีกบ่
คิดว่าบ่เหลือคือเก่าวะ
อันนั้นมันมีเด็กน้อยดิ
อืม
แต่อันนี้ไม่มีเด็กน้อยนะ
อืม อื้อหือ
อันนี้ภูมิใจนำเสนอ
อิหยังอะ
มันล้วนๆ
อื้อหือ มันล้วนๆ ตอนนี้เดี๋ยว เอามือขึ้นมา อย่าง
เอาผัก เอาเห็ดเอาพริก เอาอันใส่
เนาะ เดี๋ยว เคลียร์ออกเนี่ย
เอาหุ่นไปเลยแล้ว แม่น
ยังบ่สุกมั้ง
ยังไอ้ชุดนี้ยังไม่สุก
อืม
เอานั้นมาใส่ในไอ้ นั่นปะนาอ่อน
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบนะ
เดี๋ยว เจี๊ยบสนารักเลยเด้อ เออ
หาถังมานั่งให้
ฝั่ง
ถังอยู่ใต้โต๊ะ
เดี๋ยวย่างจักหน่อย
มานั่งใกล้ๆ
เดี๋ยวมานั่งชิมก่อน
คิดว่าช่วยย่าง ที่ไหนได้นั่งช่วยชิม
นั่งช่วยชิม
โอ้โห ไอเราก็คิดว่าดีใจ ใจดี
เดี๋ยวชิมให้ก่อน
มีไหม เออ มานั่ง
เดี๋ยวชิมให้ก่อน พอเป็นพิธี นี่ อื้อหือ มาแล้ว เดี๋ยว จักหน่อย ได้จักหน่อยกัน
เดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
เบิดเอา ถูกยัง
<laughs> ใจเย็น <laughs> เพิ่งจะเอาลง
หมึกมันสุกแล้วนี่
หมึกมันสุกแล้ว ผักมันก็สุกแล้วนี่
น่ากินนะ
สุดสวดไปเลย เติมไฟหน่อย เติมไฟหน่อย
ชิมได้เนาะ ใช่นะ นี่คือชิม เหมือนเดิม อร่อย ไหนบอกว่าโบชาลิน โอ้
ชาไหม
ได้ยัง
อ่า น่าจะเป็น
ชาอยู่นะ
ชา
อันนี้ไม่ใช่ปลาหมึกไงปลาหมึก อืม เหมือนกับแซ่บ อืม อืม หมึกอร่อย อืม
ยังไม่ทันสุกอย่าเฝ้า
อืม ข้าวโพดดิบ อีกสักไม้นะ
ตากล้องของเราน้ำลาย กลืนน้ำลายแล้วจ้ะ
อร่อยเลย ไป บาย